วันที่ 20 มีนาคม 2568 ณ ห้องรอยัลจูบิลี่บอลรูมศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีมอบเหรียญพระราชทานพร้อมมอบนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนายอำเภอทั่วประเทศกว่า 1,200 คนโดยมีนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางสาวธีรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์อธิบดีกรมการปกครองนายวิทูลสิรินุกุลรองอธิบดีกรมการปกครองและนายสุพลสยามบุญนันท์ผู้อำนวยการสำนักบริหารการทะเบียนและผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียง กระทรวงมหาดไทยได้เน้นย้ำการขับเคลื่อนภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน 5 นโยบายได้แก่การจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพลการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดการสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ให้ประชาชนการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและการจัดหาน้ำดื่มสะอาดเพื่อประชาชน สุดท้ายนี้กระทรวงมหาดไทยขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการเป็นทีมที่เข้มแข็งขอให้เหรียญที่ระลึกพระราชทานที่เราได้รับไปในวันนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจให้เราได้ตั้งใจทำงานอย่างทันโลกทันสมัยทันท่วงทีเพื่อคว้าโอกาสสำหรับชีวิตที่ดีขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนสมกับเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อไป